ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อสมานเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่เพิ่นว่าฝันว่าได้อีหยังได้หลายหลายเพิ่นว่าพ่อสมานเพิ่นได้อีหยังมาได้หลายคักหลายแน่แท้มาไปตามว่าเพิ่นได้อีหยังหลายคักแท้กันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพ่อสมานครับ
ค่ะหวัดดีพ่อหมานค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยพ่อสมานเนาะยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ อ่า
นะครับเป็นคนป่วยที่จิตใจดีเนาะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นมีภรรยาดี ภรรยาบ่หายเด้แม่นเว้าดู
ค่ะ
บ่ให้แต่ว่า
ได้เมียดี
บอกหยังเฮ็ด
อ่าเดี๋ยว
เมียดีบ่พ่อ
ได้เมียดี
ได้เมียดีจ้ะ
เอาคือย่องเมียเป็นแท้ล่ะพ่อ
จ้า
บ่ยากจั่งใด
อยู่เป็นตัวเนี่ย
ติ
ตามใจ
รู้จักญ้องอยู่ละ
ใช้หยังเฮ็ดให้เบิดซุแนวแหม
ติเออ
เด้อืมเนาะ
แล้วว่าไปแม่ไผก็
โทรกับกันเสียบบ่เดะเดี๋ยวนี้
อ่าอยู่เป็นเนาะแสดงว่าประมาณนี้อยู่เป็นเกินภาษาบ้านเฮามันย่องเมียเป็น
เนาะ
<laughs> เมียก็สิเอ้ยบ่ย่องก็สิ
ญ้อง
หางบ่หางบ่ด่าเด้อบัดนี้มีแต่ย่องดอก
เออ บ่ญ้องก็บ่ได้กินข้าวแล้วพ่อใหญ่หมานจ้อง
ก็บ่มีไผบ่ได้กินข้าว
ว่ะเอ้ยเยี่ยมเลย
นั่นเห็นนะเออเยี่ยม
อีหลี
ครับฮักบ่เมีย
ฮักจ้ะ
อืม
เด้อโอ้ยบ่เอาเมียใหม่บ่เนี่ย
ฮักแต่แม่ล่ะ
โอ
แหม้
บัดนั้นย่องๆเติบเนาะ
ยกย่องเนาะแม่ไผ
อันซั่นล่ะเอิ้น
เออ
เมียมันบ่แม่นธรรมดาเด้
เมียก็ส่ำแม่
เมียดีเนี่ยก็ซ้ำเป็น
แม่ผู้ที่สอง
แม่ผู้สองเด้เออเมียดีเนี่ยก็ซ้ำ
เออ
ซ้ำเฮามีอั่นคู่ชีวิตเด้
เออเขาเจ้าก็ว่าเมียดีก็ส่ำแม่นั่นน่ะว่าเจ้าว่านะ
เออ เออแม่นอีหลีเด้ผู้เฒ่า
แม่แม่ที่หนึ่ง
แม่น
ผู้เฒ่าเขาเขาว่าจั่งซั้นเด้
ผู้เฒ่าเก่าว่าจั่งซั้นน่ะ
แม่ที่สอง
โอ้
แม่ที่สองนั่นพ่อใหญ่หมานเลารู้จัก
โอ้นะครับเนาะ
เพิ่นว่าบ่มีผู้ใจดีคือ
แม่ที่หนึ่งตายแล้ว
จ้ะ
เจ้าเด้อเพิ่นว่า
ก็สิแม่นตัวกินนมเมียอยู่
แม่นเนาะ
เพิ่นว่าผู้ใดข้อยอ่านเบิ่งแล้วบ่มีผู้ใจดีคือเจ้าเด้อไผเพิ่นว่า
พ่อใหญ่หมาน
เอา
พ่อใหญ่หมานก็อยากหัว
เราบ่เคยได้ยินแต่เขาในคลิป
เด้
เออเขาในคลิปใน YouTube เนาะผู้ TikTok เขาว่า
เด้
เขาว่านะ
กูได้กินนมกูเอาดอกไม้มาไหว้กูเด้อลูกกูเบิดแล้ว <laughs> เอาขอโทษหลายๆพี่น้องว่า
เด้
เออ
ลามกพอหยอกกันซื่อดอก
อา อา
นายถือสาเด้อนะครับเว้ากันในหัวม่วงหัวม่วนซื่อดอกเออเอาประมาณโอ้ย
อา
ตลกเสียดอก
เมียไผได้เงินหลายๆดีใจบ่
เอาตลก
ดีใจครับ
ดีใจคักเนาะ
เออ
ขอบคุณ
เอฟ ซีนะขอบคุณเอฟ
หัวหน้าไก่นำแหน่
ซีแทน
ขอบคุณ
ขอบคุณเอฟ
เมีย
หลาย
ซีนะ
ไผนะ
อืมขอบคุณผู้เพิ่นแนะนำ
ๆผู้เอาเงินมาให้
อ่า
นี่เพิ่นผันมาให้นี่
อายุมั่นขวัญยืน
เอฟซี
อืมไปไปพร้อม
ทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีทุกคน
อืม
เออ
นั่นเลยนอนหลับได้เงินหมื่น
ให้เงินหลายๆ
เออนอนตื่นได้เงินแสนว่าซั่นบ่
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
พ่อใหญ่หมานก็อาศัยหมู่เจ้าล่ะ
เออ ครับผมโอ้ยเนาะอีพ่อข่อยใครดอกเราอารมณ์ดียิ้มแย้มเนาะนะครับเว้าเว้าย่องเมียก็เป็นเนาะเออบ่ด่าเมียเนาะ
อ่า
เพิ่นยองมาแต่ใดจ้ะ
บ่มันย้อง
อ่าบ่ญ้องก็บ่ได้กินข้าวยาย
บ่มันย้องแล้วดีดี
อืมดีๆแล้วแล้ว
เออความ เออความจริงนะว่า
ดีมาแต่ใด
แล้วความจริงเลยอะนะ
เฮ็ดนำเพิ่นมาแต่ใด
อ่าความจริงบ่แม่นญ้องดีอีหลี
อืมนะครับ
มาอยู่นำเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าข้อยจักเที่ยเดะ
เอาอีพ่อก่อนที่ถึงบทโศกอยากจะบทโศกก่อน
เออแม่นอยู่
ฝันดียังแล้วพ่อฝันอะไรฝันดี
ย้านบ่โชคแม่นอยู่
ฝันว่าไหน
ฝันได้ปลารดยังวะ
ฝันได้ปลารถ
ปลารดแต่แม่ใหญ่
โอ้ฝันดี
มีแต่แม่ตัวส่ำนี่สามนิ้ว
ปาด
เออ
หลายบ่
เอ้ยได้หลายเนาะ
เอาในฝันในเพจนี่หยังบ่ฟังเนี่ย
ฮะ
ในฝันในเพจหยังต้องได้ปลารด
ไปจมปอ เอามาหลอก
มัดปอบ่
มัน
มัดปอเสียมาหลอก
โอ้
คือยังเอาลงเคียนนี่ล่ะ
บ่ไปแช่น้ำมันสิบ่
แช่น้ำ
ปลาก็เลยหมุนเข้าบ่
มวนเขาเลยคนมัดปอ
อืม พอมันเลยจกเอามันสิบ่
จกเอา
ได้หลายบ่บัดนี้ติ เอามือจับเอาบ่
มือจับเอา
ใส่หยังบัดนี้แล้วไปใส่
บ่มีของ
ผมมีของแต่ว่าแต่กำมือเตรียมมากำเลยบ่
เต็มกำมือ
อ่านั่นเห็นบ่อืม
อืม
บ่แก่ได้ปลา
หา
ปลารด
จะจับตัวใดได้ตัวนั้นวะ
ปลารดบ่มีเกียรติเนาะ
อ่า
กำ
อืม
ฝันว่าได้แถหัวหวีมันขึ้น
อืมต้น
เด้อ
อืม
ผู้แถว
เด้โอ้อายุเท่าไหร่ดิพ่อ อายุเท่าไหร่เจ้า
เว้ากันอยู่มื้อเช้า
หกสิบพอดี
ฝัน
อืม
ตั้งหกสิบได้เงินเดือน
เกี่ยวหวีนำ
เด้
ว่าหั่น
หกสิบกับ
กดหัวเพิ่นบ่
บ่ฝันว่าเขาผู้
สิบกับสองเดือน
หกสิบพอดีไหม
ใดบ่ มากันหัวให้บักหวี
โอ้เขาจะมากดผมให้เล่า
เออ
เว้ากันแต่เช้าๆแต่เด็กพุ่น
อืมเอาหกศูนย์แล้วมันตัว
แถหัวรถมองโคก
อายุเราหกสิบปีเนาะ
เล่าเล่าฝันเล่าฝัน
ว่าตั้งหกสิบปี
เออเออ
เออ
ที่พอเราอยู่พอดีพอดีเลยถามเราเราบอกให้ฟังว่าอายุหกสิบปี
หกสิบกับสองเดือน
เด้
ที่เลยฝันเกี่ยวหวี
หกสิบกับสองเดือน
มาเล่นนำกันดูหลายฝันเกี่ยวกัน
เด้ พ่อยังก่อซื้อแล้ว
พอสวี
พ่อชวีเนาะ
คนป่วยคือกัน
เออ
หกสิบกับสองเดือนพะนะ
โอเค
พ่อชวีเนาะฝันว่าคนคนผมให้พอเรา
อืมเว้ากันแต่ดึกๆพุ่น
อายุเราหกสิบปีเนาะอืม แสดงว่ามีสองความฝันเนาะ
พ่อใหญ่หวีว่าเอาบ่แม่นพยาธิออกจากข่อยติว่าซั่นมื้อเช้านี่
เอออ๋อสาธุ
เว้ากันอยู่มื้อเช้า
เออเออเนาะถือว่าฝันดีเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆนะที่พอมานแบ่งปันความฝัน
แต่ว่าคนฝันได้ปลารถนั่นโชคโชคคนที่เขา
ก็ยังว่าแล้ว
อืมเพิ่นเว้ามื้อเช้านี่ล่ะเว้ากันฟัง
อืมอืม
ข้อยได้ยินอยู่ข้อยนึ่งข้าวอยู่หั่น
ปลารถนี่ส่วนใหญ่คนจะตีเป็นหนึ่งตามที่สังเกตมาเนาะ
แต่ตีบ่เป็นดอก
เออแต่ว่าปอน่ะมันเลยที่ตีแปด
ปลารสเป็นหนึ่งมันเป็นแหลมๆมาใช่ปะ
อืม
เอาเรื่องข่อยตีนี่
เออเออ ส่วนใหญ่เด้มันเป็นสั่น
ข่อยตีมาล้านจานจ้ารถ
ปลารถนี่เป็นหนึ่ง
ปลาปลาก็คือแปดรถ
ปอนี่เป็นแปด
อืมหนึ่งแปด
แม่นข่อยข่อยสิตีเป็นสั่นรถ
เออแต่ว่าอันเขากับการพลาดก็เลยตีหนึ่งเจ็ดน้ำ
เออ
เออนะครับ มัดปออาจจะเป็นหนึ่งก็ได้เพราะยาวๆเนาะ
เออมันยาว
ปลาอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้เนี่ยเขาก็ตีกันไว้น้ำ ส่วน คนจับปลาเนี่ยส่วนใหญ่ก็บ่เจ็ดแปดก็คือแปดหาเท่านั้น
ๆเออ
ส่วนใหญ่เด้ มาเลยก็ว่าเออเขามักสิบแปดก็เลขกันเลขเลขเขาเอิ้นเลข
หนึ่งสาม
หนึ่งสามเป็นเลขเอิ้นเลขหยังเลขคู่กัน
อันมือกำนี่ข่อยก็ตีเป็นหาได้
ค่ะ
หมายถึงว่าบางที่หนึ่งก็เป็นเจ็ดใช่ไหม
แม่นบ่ มือมือมันมีหานิ้ว
เออ
เออบางที่แปดเป็นสามใช่ไหม
เออนี่แปดกับอันนี้ตัวเดียวกันเนาะ
เออเขาให้กัน
คล้ายๆหกกับเก้าน่ะบ่
แม่น่ะเดียวกันสั่นล่ะ เอฟซีก็ว่ากันให้น้ำแน่เพราะว่าบางคนมันก็ขึ้นบ่ออก
เออ เออ
อืม แต่ว่าฝันที่สองเนี่ยฝันเห็นว่าคนโกนผมให้พ่อหวีพ่อหวีแล้วก็นางนี่แล้วบอกว่าอายุเราหกสิบปีเด้อนะครับ ก็ตามนี้เนาะแม่ แม่ แม่ไอ้
ค่ะ
ไพ่เออแม่นไพ่
<laughs> เป็นไผ
แม่ตุ้ยแม่ตุ้ย
ค่ะค่ะ
ครับอืมสิแล้ว
โอ้กินน้ำหวานโชว์แต่ว่าประมาณ
กล้องมันนั่นเคลื่อนก็เลย ลงหน้าลงหลังเลย ครับอ่าตามนี้เด้อนะครับมันใจก็มูกระดาษจะเป็นสิบแปดเนี่ย
ค่ะ
แต่ส่วนหมอรวยเด้อนะครับ กับแปดหาเนาะ
ค่ะ
สิบเจ็ดนี่ก็กันไว้ซื้อนะครับเพราะว่า อาจจะตีปลาเจ็ดก็ได้บางคนก็ตีแปดเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า หมายว่าจับปลาเนี่ยมันต้องเจ็ดแปดกับแปดหาเนี่ยแหละ
แม่นอยู่
เจ็ดแปดมันออกไปแล้วก็เลยเอาวงแปดหายนะครับส่วนอายุพอวีสี่คนมากดผมไปแล้วหกสิบปีเด้อนะครับ ก็ให้โชคประมาณในความฝันของพ่อมานในวันนี้เด้อนะครับฟังคลิปดีๆตีดีๆซอยกันเนาะผู้ใดเห็นแตกต่างจากหมดเลยคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับปลารดนะครับ
ค่ะ
อ่าหมุนในมันปอเพิ่นนะครับเพิ่นเอามือจับเอามาได้บักหลายบ่มีแนวใส่ไว้ในมือเนาะนะครับก็เลยตีแปดหานำ
ค่ะ
เออหรือพี่น้องสิซื้อเจ็ดหาก็ได้คือกัน อืมให้ตัดเวลาก็สิหลายตัวไปซะ เออเนาะเอาซะมีเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืมให้พี่น้องมักเจ็ดหาก็ซื้อเจ็ดหาได้
พ่อใหญ่หวี
ค่ะ
หกสิบปีกับสองเดือน
อืมก็บ่เป็นหยัง
เออ
ค่ะ
หกสิบปีละ
ค่ะสองเดือนบ่
เจ็ดหาก็น่าสนอยู่เด้
ค่ะ
เจ็ดหาก็บ่ดูเด้
สองเดือนเข้า
น่าสนอยู่เด้ แต่ว่ามันก็สิหลายไปนานเนาะ
ค่ะ
หกสอง
จริงๆเขาบอกเจ็ดแปดเขาลงเจ็ดหาพอดีเลยนะ
หกสิบหกสอง
แต่ก็บ่แน่หรอกว่ายังก็เกิดขึ้นได้หาดอกก็ตัวเก่า
บ่แน่ มันออกตัวเก่าอยู่สามเที่ยก็มีเนาะ
เออก็แม่นนี่ดอกเอาขอบคุณพ่อหมานหลายๆเด้อนะครับฝัน
ค่ะ มันบ่แน่อิหยังก็เกิด
ดีเติบอยู่นะเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นหนึ่งเขาก็ยินเขาเจ้าเว้ากันด่าว่ากันอยู่นี่
ฝันได้ปูได้ปลา อืม
มันพญาติหลานสิออกติพ่อใหญ่พะนะ
อืม นะครับก็ถือว่าประมาณสุดยอดดีเนาะ
ค่ะ
อืม พี่น้องชมมันน้ำประมาณเด้อประมาณเศร้าไว้ๆเนาะ
ค่ะ
เศร้าไว้
เศร้าไว้ๆหายไว้เนาะ
สาธุ
เออค่ะ
สาธุเนาะ เอฟ ซี มอบน้ำจิตน้ำใจแม่ไพ่ประมาณก็อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี
ค่ะ
แข็งแรงร่างกายแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
ให้อยู่มันคนยืนนอนในเงินหมื่นตื่นในเงินแสน
ค่ะ
เออนะครับให้ดูแล
คน คนเป็นร้อยหลายอยู่เลยแต่
ครับคนเสมอมันเป็นพอมัน
ค่ะเป็นหลายอยู่
ออกบ่ค่อยได้ออกกำลังกายกินของมันเนาะกินของทอดหลาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามารวยนี่ก็อ้วนแล้วก็เริ่มขึ้นยากกันละอืม
ไอ้บ่คือยากดอก
อืมก็ ขอบารมีเนาะเป็นบุตร
ค่ะให้
บุญบารมี
เทวดาเออ
ให้แข็งแรง
คือลูกเทวดาอยู่ดอก
ให้แข็งแรงนะให้บุญ
ให้แข็งแรงบ่อย่าอย่าให้มีโรคมีภัย
อือ
บุญที่หมารวยรักษาพระสงฆ์องค์พระเจ้าเนาะ
เจ้าเป็นก็บ่มีผู้
ค่ะ
ก็ขอให้ร่างกายหมารวยแข็งแรงเด้อนะครับได้
ค่ะ
ได้ซอยเหลือพระต่อไปได้ซอยเหลือศาสนาต่อไปนะได้ซอยเหลือประมาณต่อไปกัน
ค่ะ ค่ะ
เอานะครับขอบคุณหลายๆที่ประมาณแบ่งปันเอาขอสรุปนะครับเด้อนะครับ ให้แม่ตุ้ยสรุปได้บ่
ค่ะ
ขอเป็นภาษาไทยเด้อนะครับ
ค่ะ สรุปว่าพ่อหมานไป เอาปอไปลงน้ำเป็นคืออยู่เขื่อนนี่ล่ะเพิ่นว่า ก็เลยมีปลามาหมุนเข้าในมัดปอเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจับเอาได้หลายหลายมีแต่ปลาหลดว่าซั่นพ่อหมานว่าหมอรวยก็เลยตีให้ ปลาหลดเป็นหนึ่งเพิ่นว่าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด จับปลาเพิ่นว่าเป็นเจ็ดแปดเป็นแปดห้าก็ได้เพิ่นว่า
นะครับอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดหาเนาะ
พอ ค่ะ
ก็ให้มังนับก็ลองตีเอาเด้อนะครับเจ็ดหาก็ได้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนพ่อหวีนี่เด้
พ่อหวีว่า พ่อหมานฝันว่ามีคนโกนหัวให้พ่อหวีว่าซั่นพอดีเพิ่นอยู่นี่ก็เลยถามอายุเพิ่นว่าหกสิบปีว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
ฝัน อ่าก็ชงมันทั้งประมาณทั้ง
ได้โกนหัวให้กัน
อายุพ่อหวีเนาะ
ค่ะ
แตกบนแตกล่างเด้อนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้รวยยกช่องครับขอบคุณพ่อหมานหลายๆเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ